มาแล้วนะคะชุดบล็อกประแจชุดเซ็ตกระเป๋านะคะ ที่ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดเซ็ตทั้งกระเป๋ามีกระเป๋าเก็บให้นะคะ ในราคา 998 บาท มีทั้งชุดบล็อกชุดประแจ อุปกรณ์ครบชุดนะคะ มีทั้งบล็อก4หุนบล็อก2หุนพร้อมลูกบล็อกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็ตกระเป๋านะคะ ของยี่ห้อSATAGOODนะคะ ตัวนี้มีกระเป๋าเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ชุดเซตนี้มีอะไรบ้างนะคะ ในราคา 998 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะด้านบนนะคะจะเป็นชุดประแจแหวนข้างปักตายนะคะ ประแจแหวนข้างปักตายก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 8 เบอร์ 10 11 12 13 14ฝั่งนี้ก็ 15 16 17 18 19 นะคะ อันนี้เป็นประแจแหวนข้างปากตายนะคะ งานสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานหนักๆได้เลยนะคะ ชุดนี้เป็นเซ็ตกระเป๋ามีให้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดลูกบล็อกเดือยโผล่นะคะ มีตั้งแต่ เบอร์ 40 30 นะคะ ตัวนี้เป็น 30 เป็นเบอร์มิลนะคะ มีหัวแฉกแบนดาวกระจายนะคะ ใช้กับ เป็นหกเหลี่ยมนะคะนี้ใช้กับบล็อกต่อตัวนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวใหญ่4หุนนะคะ มีหัวแบนหัวแฉกดาวกระจายหกเหลี่ยม มีให้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นชุดลูกบล็อก2หุนและ4หุน เรามาดู4หุนกันก่อนนะคะ สี่หุนก็จะมีเป็นก๊อกแก๊กให้นะคะก๊อกแก๊กตัวใหญ่เป็นแบบบล็อกลูกปืน ปรับซ้ายปรับขวาตรงนี้นะคะด้ามจับ ถนัดมือนะคะ ตัวนี้สวยงาม ใช้งานหนักๆได้เลย ส่วนลูกบล็อกก็จะเป็นแบบฟันหกเหลี่ยม ฟันหกเหลี่ยมนะคะ ฟันหกเหลี่ยมสวยงามค่ะ ใช้งานหนักๆได้เลย เป็นฟันหกเหลี่ยม4หุนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 24 22 19 18 17 16 15 14 13 12 10 8นะคะ แล้วก็จะมี ด้ามสไลด์นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามสไลด์ของชุด4หุน แล้วก็จะมีข้อต่อยาวในชุดนี้ก็จะมีบล็อกขันหัวเทียนให้ด้วยนะคะ บล็อกขันหัวเทียนมีให้ทั้งหมด2ตัวนะคะ แล้วก็จะมีข้ออ่อนนะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นชุดของ2หุน ก็จะมีก๊อกแก๊กตัวเล็กให้นะคะก๊อกแก๊กตัวเล็ก ก็จะเป็นระบบ ล็อกลูกปืนเหมือนกันนะคะ ปรับซ้ายปรับขวาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นด้ามขัน นะคะ ต่อกับชุดบล็อกเดยโผตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกบล็อกให้นะคะ เบอร์ 7 เบอร์ 8 9 10 11 12 แล้วก็ 13 นะคะนี่เป็นชุดของ2หุน มีข้ออ่อนให้ ข้อต่อยาว ข้อต่อสั้น แล้วก็ด้ามสไลด์ มีข้ออ่อนนะคะ ทั้งเซ็ตทั้งกระเป๋านี้เลยนะคะ ในราคา 998 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสามารถแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ